สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิถีไทยฟิน วันนี้ ต้อม มาเที่ยวที่ป่าค่ะ มาหาตัดกิ่งไม้มาดูเห็ดด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น ช่วงพักเบรกค่ะ อากาศวันนี้หนาวนะคะ หิมะ หิมะตกแล้ว หิมะเต็มไปหมดเลย แล้วก็เหมือนเมื่อคืนจะมี ฝนโปรยปลายลงมาก็ทำให้หิมะ เปียก ต้นไม้ก็เปียก มันก็เลยเพิ่มความหนาวขึ้นมาอีกนะคะ วันนี้อยู่ที่ อากาศหนาวอยู่ที่ลบแปดองศาเซลเซียสค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าต้อมอะมือเปียกก็เลยก่อไฟเพื่อที่จะย่างไส้กรอกนะคะท่านผู้ชม มาย่างไส้กรอกร้อนๆด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอก น่าอร่อยไหมคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ไส้กรอกที่นี่เขาจะเป็นแบบไส้กรอก เนื้อเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนมากจะ มีเนื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมี พวกแป้งหรือพวกเมาส์เตะอะไร ช่วย ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางอันก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จะได้กินง่ายบ่เนาะ เดี๋ยวต้องหาอะไร ซีเต็นซีเต็น เอาเสียบดีกว่าเนาะ เอาเสียบกับ อุ้ย อันนี้ จะได้กินง่ายไหมเนี่ยท่านผู้ชม ขี้เกียจถือค่ะ <laughs> ขอยืมหน่อย อันนี้เป็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไฟไหม้ผม อันนี้เป็นกระป๋อง เป็น เป็น เป็นหม้อต้มกาแฟค่ะ ต้มต้มมาจากที่บ้านแล้วนะคะ นี่ขอใช้ประโยชน์หน่อยค่ะ ขอยืมนะคะ ขอยืม ขอยืมเธอหน่อย นี่ วันนี้ก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้มานะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเข้าป่า เข้าป่ามันจะ เวลาคนมาเดินป่าเขาก็จะได้เห็นว่าไม่ใช่หมีนะคะ เพราะว่าต้อมใส่ชั้นในตัวเนี้ย ชุดหมีตัวเนี้ย มันจะสีดำๆสีน้ำตาล เดี๋ยวคนอื่นไม่เข้า ไม่เห็นแล้วไม่เข้าใจก็จะคิดว่าเป็น เป็นหมี ก็เลยต้องเอาเสื้อ ที่มันสีสันสดใสสีส้มที่จะเห็นได้ง่ายๆ ใครเห็นเขาก็จะได้รู้ว่า อันนี้ไม่ใช่หมีนะคะ อันนี้เป็นคนค่ะ ต้องมีกาแฟมาด้วยนะคะ แล้วก็มีโค้กน้อยมาด้วยค่ะ ท่านผู้ชม เอาตั้งไว้ตรง ตรง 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 ตรงนี้ อืม แช่ไว้หน่อย ถ้วยกาแฟอยู่ไหน มาค่ะท่านผู้ชม มาดื่มกาแฟเอาบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวขอยืมก่อน <laughs> ขอยืมก่อน ดื่มกาแฟด้วยกันค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศบรรยากาศท่ามกลางป่าเขารำเนาไพร ไกลความวุ่นวายเงียบสงบมีความสุข อันนี้ก็เป็นนมนะคะจะดื่ม จะผสม นมสดค่ะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ไม่เต็มไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเจือจางหน่อยต้อมไม่ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคค่ะแค่นี้ก็ได้กาแฟฟินๆแล้วนะคะท่านผู้ชมดื่มท่ามกลางบรรยากาศ หิมะ หิมะค่ะ อืม ชื่นใจไม่เบา นี่ก็ไกลจากบ้านนะคะท่านผู้ชมไกลจากบ้านมาประมาณ เกือบสี่สิบกิโล เป็นป่าที่ต้อมชอบมาหาเก็บเห็ดแล้วก็มาบางทีก็มาขับรถเที่ยว ชมบรรยากาศ ชมรอยสัตว์ประมาณนั้นค่ะ อุปกรณ์ก็เพียบเลยนะคะขนมก็มีติดมาด้วย ช่วงนี้ต้อมไม่ค่อยได้ เข้าดู YouTube เพราะว่า จะเจ็บตาค่ะก็เลยต้องต้องพักสายตาสักระยะหนึ่ง ว้าว แหม สีเหลืองสีน้ำตาลน่ากินนะคะแต่บางอันก็ดำปีแล้วค่ะท่านผู้ชม มาเที่ยวชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ บรรยากาศหิมะค่ะ กาแฟร้อนๆอุ่นๆนะคะ ดื่มกาแฟด้วยกันค่ะท่านผู้ชม ก่อกองไฟแบบนี้ช่วงนี้จะดับง่ายนะคะท่านผู้ชมเวลาเวลาเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วจะดับไฟก็ ใช้ หิมะ หิมะตอนนี้จะเปียกนะคะ กินได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนี้ห่างไกลอยู่ในป่า ช่วงนี้มันก็ยังไม่ตกมากนะคะ แต่ก็ คือเริ่มเริ่มเริ่ม ฤดูกาลหิมะ แรกๆมันก็จะยังไม่หนาเท่าไหร่ อืม กินหิมะเย็นๆกินกาแฟอุ่นๆ ไปด้วยกันได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ มากินไส้กรอกร้อนๆแล้วก็ดื่มกาแฟร้อนๆด้วยกันค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจาก วิถีไทยฟินนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย